สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูพี่ฟิล์มและ Aksorn on learn สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครูฟิล์มจะพานักเรียนทุกคนไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยา เราลองนึกดูนะคะว่า เราเนี่ยได้เคยทานยาอะไรกันมาบ้างแล้ว อ่าและเรารู้หรือไม่ว่ายาที่เรากินนั้นมันจัดอยู่ในประเภทอะไร วันนี้ครูฟิล์มจะพามาจัดหมวดหมู่กันนะคะ แล้วลองดูไปพร้อมๆกับครูฟิล์มนะคะนักเรียน ยาแต่ละประเภทนั้นใช้กับอะไรบ้าง และมันมีหมวดหมู่แบบไหนล่ะ ครูฟิล์มขอแบ่งเป็น ห้า หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ หมวดหมู่ที่หนึ่ง นั่นก็คือยาสามัญประจำบ้านนั่นเอง แบบไหนล่ะคะครูที่เป็นยาสามัญประจำบ้าน นั่นก็คือประชาชนหรือว่าคนอย่างเราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้เองนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป แน่นอนนะคะว่าก็จะมีคำว่ายาสามัญประจำบ้านกำกับอยู่บนฉลากนั่นเองค่ะ ประเภทที่สอง ยาอันตราย ยาอันตรายเป็นแบบไหนกันนะ แน่นอนนะคะว่าสำหรับยานี้เนี่ย จะต้องอยู่ในการดูแลควบคุมของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เช่นแพทย์ เภสัชกร ผู้ที่เป็นคนจ่ายยา และจะมีคำว่ายาอันตรายกำกับอยู่บนฉลาก ประเภทที่สาม เป็นยาแบบไหนนะ นั่นก็คือยาแผนปัจจุบัน ที่ไม่ใช่ยาอันตรายนั่นเอง ยาแผนปัจจุบันนั้นก็จะเป็นในรูปแบบต่างๆนะคะ มีฉลากครบถ้วน แล้วก็ค่อนข้างมีความปลอดภัยนะคะ ตัวอย่างเช่น ยาแก้ไข้หวัดสูตรผสมนั่นเอง แบบที่สี่ ยาสมุนไพร นะคะ ยาสมุนไพรส่วนใหญ่แล้วเป็นยาที่ได้จากพืช สัตว์ หรือว่าแร่ธาตุที่ไม่ได้นำมาปรุงแต่งใดๆเลย ตัวอย่างเช่น ถ้าครูพูดอันนี้ขึ้นมาเนี่ย นักเรียนทุกคนอาจจะอ๋อ แล้วก็ปิ๊งเลยก็ได้ว่ามันคืออะไร นั่นก็คือว่านหางจระเข้นั่นเอง ใบมะขาม หรือว่าดีเกลือนะคะ ไปดูอย่างที่ห้ากันดีกว่า ยาแผนโบราณ ยาแผนโบราณนั้นส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้กันในอดีตนะคะ ถามว่าปัจจุบันมีใช้บ้างหรือไม่ ก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ แต่จะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยาแผนโบราณอย่างถูกต้องนะคะ เช่น ยาเขียวหอม เป็นต้นนั่นเองนะคะ มาถึงตรงนี้แล้ว เอ๊ะ แล้ว ถ้าเกิดว่า หนูไม่สบายขึ้นมา หรือว่าคนในครอบครัวของหนูไม่สบายต้องไปหาหมอแล้วได้รับยามา แต่หนูเนี่ยมีความสงสัยว่า ยานั้นเนี่ยก็จะมีทั้งก่อนอาหาร แล้วก็หลังอาหาร เอ๊ะ แล้วเราจะมีวิธีการกินก่อนอาหาร หรือว่าหลังอาหารระยะเวลาเท่าไหร่ดีล่ะ วันนี้ครูพี่ฟิล์มมีคำตอบค่ะ เราลองมาดูกันนะคะ ถ้าเป็นยาก่อนอาหาร เราควรกินก่อนอาหารเนี่ยสามสิบนาที และขณะที่ท้องว่าง ถ้าเป็นยาหลังอาหาร ควรกินหลังอาหารประมาณสัก สิบห้า ถึง สามสิบ นาที ส่วนถ้ายานั้นให้กินพร้อมอาหารทันที ก็ควรจะกินพร้อมคำแรก อย่าลืมนะคะ ถ้ายานั้นให้กินพร้อมอาหาร ก็ควรจะกิน พร้อมกับคำแรก หรือว่าหลังอาหารทันทีไม่ต้องรอระยะเวลา ยาก่อนนอน เราควรจะกินเมื่อไหร่นะคะ ยาก่อนนอนเราควรจะรับประทานก่อนนอนสัก สิบห้า ถึง สามสิบ นาที เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราพอจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละยาประเภทนั้นควรกินช่วงเวลาไหน ก็อย่าลืมไปปรับใช้ ให้เหมาะสมด้วยนะคะ อ่า คราวนี้เรามาดูค่ะเด็กๆ แล้วถ้าเกิดว่าเรากินยาชนิดนั้น หรือว่าคนรอบข้างของเรากินยาชนิดนั้น เกิดอาการแพ้ยาขึ้นมา นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลย เราจะมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไรบ้าง ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่สำคัญในการช่วยรักษาชีวิตตัวเราเองและคนรอบข้างเลย เราลองมาดูนะคะ สังเกตไปพร้อมๆกันนะคะ เบื้องต้นอาการแพ้ยา จะมีอาการตุ่มแดงรอบๆตัว จะมีอาการคัน ปากจะบวม พออาการหนักๆ จะรู้สึกว่าเริ่มหายใจไม่ค่อยออก ใจสั่น นะคะ แน่นหน้าอก แล้วก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ และสิ่งที่เราควรจะทำเป็นอย่างแรกคืออะไร เมื่อเราพบเห็นแบบนี้เมื่อไหร่ เราจะต้องหยุดยาที่สงสัยนั้นทันทีเลย บอกเลยนะคะว่าห้ามกิน สองคือถ้าเกิดว่าอาการแพ้แบบรุนแรง ควรจะรีบส่งพยาบาลนะคะ รีบส่งไปที่โรงพยาบาล พร้อมกับนำยาทั้งหมดที่มีนั้น เอาไปให้กับคุณหมอดูด้วย นะคะ สาม ถ่ายรูปที่เป็นผื่นเกิดขึ้นนั้น เพื่อให้แพทย์วินิจฉัยและทำงานได้ง่าย เช่น ลมพิษ ส่วนใหญ่แล้วลมพิษเนี่ยมักจะหายไปเองได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ลมพิษล่ะ นี่คือสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องถ่ายรูปเอาไว้นะคะ และคราวนี้เรามาดูนะคะว่าวิธีการเก็บรักษายานั้นเนี่ยควรจะเก็บแบบไหนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะเด็กๆ เราเนี่ยควรจะเก็บยาไว้ที่อุณหภูมิห้อง ครูคะและอุณหภูมิห้องมันเป็นอุณหภูมิที่เท่าไหร่ล่ะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอุณหภูมิห้องจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หรือว่าอุณหภูมิทั่วไปที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละค่ะ สองคือไม่ควรเก็บหลังตู้เย็นนะคะ และก็ไม่ควรให้โดนแสงความร้อนหรือว่าความชื้นนะคะ เก็บให้สูงแล้วก็พ้นมือเด็กเข้าไว้นะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยอาจจะไม่รู้นะคะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้มันกินได้ไหมหรือว่ามันกินไม่ได้นะคะ และแน่นอนนะคะ ถ้าเรามีความรู้ตรงนี้ก็จะดีต่อตัวเราและก็คนรอบข้างมากๆเลยสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ครูฟิล์มก็อยากจะให้นักเรียนลองไปปรับใช้ดูในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education